สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 18 เมษายนนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันวันนี้มาดูพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับมาดูความพร้อมบทสัมภาษณ์ต่างๆก่อนเกมของเจอร์เก้นคล็อปกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆนะครับเรามีเอี่ยวกับเบลลิงแฮมด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเซฟฟานเดนเบิร์กมีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการให้เดินตามรอยแบบโจโกเมซเลยนะครับรวมไปถึงเรื่องอื่นๆติดตามได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนแล้วกันนะครับสำหรับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet ประหยัดน้ำมันคงทนแข็งแกร่งนะครับภายในก็ตกแต่งแบบสปอร์ตนะครับสนใจเนี่ยไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะไปสอบถามไปทดลองขับก็ได้นะครับรวมไปถึงยาธาตุตาจอมทองนะครับทำจากธรรมชาติ 100% กรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นช่วยได้ยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับถ่ายสะดุดช่วยได้นะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ อ่ะ มาไล่เรียงประเด็นกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันก่อนนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้เตะในคืนวันอาทิตย์นะต้องย้ำเพื่อนๆนะครับว่าวันอาทิตย์เนี่ยไม่ต้องรอดูลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเตะ คืนวันจันทร์นู่นนะครับนี่เวลา 2:00 นก็เป็นคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารนะครับโหดึกอีกแล้วนะ ไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับที่เอแลนด์โรดนะครับบ้านของลีดส์ยูไนเต็ด โดยตารางคะแนนตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อวานถือว่ามีข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้ครับ นะแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดทำให้ เวสต์แฮมเนี่ยแต้มสะดุดอยู่ที่55แต้ม ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่อันดับ6ครับมี52แต้มนะครับดังนั้นถ้าลิเวอร์พูลชนะในเกมวันจันทร์ลิเวอร์พูลจะมีแต้มเท่ากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ลูกได้เสียดีกว่าจะขึ้นไปแซงเวสต์แฮมลิเวอร์พูลจะขึ้นไปอยู่ที่4เลยนะครับถ้าสามารถชนะได้ในเกมวันจันทร์ ก็ต้องย้ำเพื่อนๆว่าอันนี้เป็นการพรีวิวล่วงหน้านะเป็นการพรีวิวล่วงหน้านะครับเพราะว่าข้อมูลมันมีมาครบแล้วนะครับ ทีนี้ มาดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยนะครับนะก็ถือว่า ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องรอเช็คสภาพความฟิตเลยนะครับของปีกตัวเก่งคนนี้นะครับราฟินญ่าแล้วก็คนนี้เนี่ยโหเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วฟอร์มการเล่นก็ เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของลีดส์ยูไนเต็ดคนหนึ่งเลยนะครับซึ่งยังไม่ชัวร์ว่าจะฟิตทันเจอกับลิเวอร์พูลหรือไม่นะครับ นะอันนี้ก็คือสภาพความพร้อมส่วนโรดิโก้ก็ยังคงไม่พร้อมนะโรดิโก้เป็นกองหน้าอีกคนหนึ่งชาวสเปนนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับความพร้อมของฝั่ง ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วซึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยก็เขามีการไปจับดูคอมเมนต์ของเหล่า แฟนบอลลีดส์ยูไนเต็ดที่แบบทราบข่าวว่าราฟินญ่าอาจจะฟิตไม่ทันคือต้องมาเช็คความฟิตอีกทีนึงอะถ้าฟิตไม่ทันเจอลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาก็แอบบ่นๆเหมือนกันว่าโอ้โห เขามีฉายานะเขามีฉายาว่า The Wizard เป็นพ่อมดอ่ะ คือเป็นพ่อมดของลีดยูไนเต็ดอ่ะคนนี้เขาบอกแล้วถ้าไม่มีพ่อมดเนี่ยในการเจอลิเวอร์พูลเนี่ยก็ถือว่าแบบ เจอปัญหาแน่อะไรแบบนี้นะครับแต่นัดแรกที่เจอกับเราเมื่อต้นซีซั่นอ่ะ พ่อมดก็ไม่ได้ลงเล่นนะ จำกันได้ไหม นัดแรกเนี่ยเราชนะลีดยูไนเต็ด 4-3 ที่แอนฟิลด์เนี่ยเกมนั้นก็ไม่มีราฟินญ่าแต่โอ้โหลีดยังยิงได้3ลูกนะครับดังนั้นประมาทลีดไม่ได้แน่นอนนะครับเนาะ ก็คือแฟนๆฝั่งลีดก็บ่นว่าโอ้โหเสียดายไม่มีราฟินญ่าแบบผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมเขาใช้คำนี้เลยนะหลายคนที่เขาพูดมา มาดูความพร้อมของฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับก็เจนคล็อปก็อัปเดตสภาพความฟิตนะครับของทั้งโกเมสฟานได จอร์แดนเฮนเดอร์สันโจเอลมาติปว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะโดยเจนเขาบอกว่า พูดถึงโจโกเมสก่อนโจโกเมสเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งอัพคลิปวิดีโอใช่ไหมที่ผมเปิดให้ดูเมื่อวานนะว่าเขาวิ่งแล้วก็ ออกกำลังกายตรงหัวเข่าได้แบบโอเคมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งทางด้านคล็อปก็บอกว่าโกเมสเนี่ยแล้วก็คนอื่นๆนะครับต่างก็ สามารถออกมาซ้อมข้างนอกวิ่งข้างนอกภายนอกได้แล้วสักพักหนึ่งแล้วซึ่งถือว่าเป็น big step สำหรับคนที่เจ็บมาอย่างยาวนานนะครับ นะเจนเขาบอกแบบนี้ซึ่งโดยเฉพาะยิ่งโจโกเมสเนี่ยดูดีมากดูแบบดูแข็งแรงมากดูวิ่งได้ดีนะก็แล้วก็ไม่ได้มี reaction ว่าจะมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าหนักหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับเช่นเดียวกับเฟอร์กิลฟันไดเจล มาติปแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเส้นทางที่ดีแต่ ยังต้องรอต่อไปนะครับก็คือคล็อปก็ยังคงปิดปากเงียบไม่บอกว่าเฮนเดอร์สันโจโกเมสมาติปฟันไดจะกลับมาแบบชัวร์ๆตอนไหนแกยังปิดปากเงียบแกยังไม่บอกนะครับแม้ว่านักเตะเนี่ยจะดูมีการฟื้นตัวที่ดีขึ้นมากๆก็ตามนะครับส่วน คนอื่นๆเจนเขาบอกว่าก็ไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมใดๆนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ย ไม่ได้มีการอัปเดตถึงอาการบาดเจ็บของพวกเคอร์ติสโจนโอริกี้ แล้วก็เคเลเฮอร์นั่นแปลว่า3คนนี้อาจจะยังไม่พร้อมนะครับย้ำอีกทีหนึ่งเคอร์ติสโจน เคเลเฮอร์แล้วก็โอริกี้นะครับ โอเคทีนี้ ในเว็บไซต์ยังเป็นทางการเนี่ยยังได้อัพภาพ ของเฟอร์กิลฟันไดด้วยนะครับที่ออกมาซ้อมภายนอกเนี่ยนะก็ถือว่าโอ้โหแฟนๆเห็นแล้วก็รู้สึกคิดถึงนะครับ นี่นะครับ จริงๆฟานไดออกมาซ้อมแบบเนี้ยไอ้ซ้อมภายนอกเนี่ยวิ่งด้านนอก เคาะบอลด้านนอกเนี่ย เป็นเดือนแล้วนะหมายถึงว่าทำอย่างนี้ได้เป็นเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่เข้าใกล้คำว่าจะกลับมาลงสนามได้เพราะผมว่า อย่างที่เคยบอกไว้หลายครั้งแล้วว่าคนที่เจ็บหัวเข่าเนี่ยบางทีมันต้องใช้การพักฟื้นที่ยาวนานพอสมควรเหมือนกัน อ่ะเมื่อดูสภาพความพร้อมเสร็จนะครับมาดู11ตัวจริงที่คาดของทั้ง2ทีมกันนะครับฝั่งลีดยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ 4-4-1-1 นะครับหลักๆเลยเนี่ยหน้าเป้าแพทริกแบมฟอร์ดเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปชมมากๆเลยว่าโอ้โหแบมฟอร์ดเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นว่า พิสูจน์ให้แบบพวกนักข่าวที่ไปดูถูกลีดยูไนเต็ดตอนขึ้นมาตอนต้นซีซั่นว่าเฮ้ยต้องซื้อกองหน้าเพิ่มเนี่ยแต่แบมฟอร์ดเนี่ยโอ้เอาอยู่เลยคนเดียวนะครับ นะคล็อปก็บอกต้องระวังแบมฟอร์ดด้วย นะแล้วก็มีโรเบิร์ตนะครับเล่นเป็นหน้าต่ำ ส่วนปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยเป็นแฮร์ริสันด้านซ้ายนี่แฮร์ริสันยิงเราด้วยในนัดแรกจำได้ไหม นะแล้วก็ราฟินญ่าต้องมาดูครับถ้าฟิตก็ลงแน่ๆเพราะนี่คือผู้เล่นคนสำคัญมากๆแต่ถ้าไม่ทันเนี่ย ก็อาจจะเป็นเฮลเดอร์คอสตาที่ลงเล่นแทนส่วนคู่มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยเป็นดาลัสกับฟิลิปดาลัสเติมขึ้นมายิงบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 แหละนะครับอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับแผงแนวรับก็น่าจะเหมือนเดิมครับอาโนฟิลิปคาบักโรเบิร์ตสัน ส่วน3มิดฟิลด์เนี่ยทางฮูสกอร์ก็เชื่อว่า โอ้เตียโก้เนี่ยโดน drop มา 2-3 เกมแล้วนะวันนี้ถึงคราวที่เตียโก้จะต้องลงตัวจริงแล้วซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะที่เตียโก้จะยึดนะ1คนตำแหน่งนะครับแล้วก็ฟาบินโญ่ไงก็ drop ไม่ได้ฟาบินโญ่นี่ต้องยืนพื้นเลย ส่วน คนหนึ่งที่ต้องลุ้นว่าเจนคอปจะพักใครระหว่างมิลเนอร์กับไวนาดุมซึ่งในฮูสกอร์เชื่อว่า มิลเนอร์เนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีน่าจะได้ลงต่อนะครับส่วนซาร่าโชต้ามาเน่ นะครับก็น่าจะเป็น3ประสานประมาณนี้แล้วก็พักโรเบโตฟิมิโน อ่ะมาดูกันครับว่าสุดท้าย line up ที่ออกมาจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับในคืนวันจันทร์นะครับ ส่วน เนี่ยครับเจนคอปจริงๆก็พูดถึงเกมที่เจอกับลีดนัดแรกด้วยว่าโอ้มันเห็นเลยว่าทำให้เห็นเลยว่าการเจอกับลีดในนัดนี้ เราต้องเตรียม ความพร้อมให้ดีเลยเพราะว่าลีดเป็นทีมที่ไม่เหมือนกับทีมอื่นเป็นทีมที่เล่นเกมรุก pressing เปิดหน้าเข้าใส่แล้วก็คล็อปก็ยกตัวอย่างถึงเกมที่ลีดยูไนเต็ดเอาชนะ แมนซิตี้มาด้วยว่าเนี่ยลีดยูไนเต็ดพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขายอดเยี่ยมแค่ไหน ถึงเอาชนะแมนซิตี้มาได้ในเกมล่าสุดนะครับดังนั้นลิเวอร์พูลประมาทไม่ได้นี่เจอร์เก้นคล็อปก็ย้ำนะครับซึ่งในเกมนัดแรกที่เราเจอกับลีดยูไนเต็ดเนี่ยโหนัดนั้นโอ้ซาร่าแฮตทริกนะผมแทบจะลืมไปแล้ว ก็เป็นจุดโทษ2ลูกแล้วก็ยิงธรรมดาลูกหนึ่งแล้วก็มีฟันได ยิงด้วยโอ้โหดังนั้น โคตรคิดถึงเลยนะเนี่ย ตอนนั้นนี่ เวลามันก็ผ่านมานานแล้วเนี่ยตั้งแต่เรามีฟานไดอะคิดดูดินัดแรกของซีซั่นนะครับอ่ะมารอดูกันครับ ทีนี้มาดูบทสัมภาษณ์ของเจนคล็อปเพิ่มเติมกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมสรุปไว้ให้ดังนี้นะครับเรื่องแรกมาดูกันเรื่องของการลุ้น top four นะครับนักข่าวก็ถามเรื่องนี้ เจนคล็อปบอกว่าเราจะพยายามเล่นฟุตบอลของเราให้ดีที่สุดนะเพื่อไล่ล่า top four เรารู้ดีว่า มันมีความกดดัน ที่แบบเฮ้ยเราจะต้องทำให้ได้เพราะมันจะมีผลกระทบต่อด้านการเงินด้วยต่อโควต้าแชมเปี้ยนลีกอะไรแบบนี้มันก็มีความสำคัญนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าเรามี7เกมที่เราจะต้องพิสูจน์นะเรารู้ดีว่าคู่แข่งแต่ละทีมเนี่ยที่เราเจอไม่ง่าย ไอ้7ทีมที่เราเจอเนี่ยหลังจากนี้เราเคารพทุกๆทีม ซึ่งแต่เอาจริงๆตอนนี้เราอยู่ในเส้นทางที่ดีคล็อปบอกนะเพราะว่าเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเราตามหลัง ทีมที่อยู่อันดับ top four 9 แต้มเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะประมาณ3สัปดาห์ก่อนแต่ว่าการที่เราชนะมา3เกมติดต่อกัน3เกมหลังสุดเราชนะได้ทำให้ตอนนี้อันดับเราขึ้นมาแต้มเราลดช่องว่างจากพื้นที่ top four เราเกาะพื้นที่ top four ดังนั้น เอาละเราจะต้องพยายามในนัดที่เหลือ เราจะต้องพยายามทำแต้มให้ได้มากที่สุด กดดันทีมที่อยู่บนเราให้ได้มากที่สุดเราจะพยายาม มันเหมือนเขาบอกว่านี่คล็อปพูดเปรียบเทียบชัดเจนเลยนะเราเหมือนมีนัดชิง7นัดอะ7นัดหลังจากนี้เป็นนัดชิงของเรา สิ่งสำคัญคือเราจะต้องไม่ทำแต้มหล่นอีกแล้ว ไม่ควรที่จะต้องทำแต้มหล่นอีกแล้วหลังจากนี้จะต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดนะครับก็ชัดเจนครับกับทิศทางที่เจนคล็อปพูดถึงการลุ้น top four นะครับ เจนคล็อปยังพูดถึง คู่เซนเตอร์ โอซานคาบักกับนาธาเนียลฟิลิปด้วยนะครับโดยคล็อปบอกว่าผมโคตรจะ happy กับคู่เซนเตอร์คู่นี้เลย โดย พูดรายละเอียดดังนี้ด้วยนะครับโดยเจนเขาบอกว่าอ่ะพูดไปที่โอซานคาบักก่อนโอซานคาบักเนี่ยคุณลองนึกภาพตามนะเขาคือเด็กอายุ20ปีคนหนึ่ง อายุ20ปีคนหนึ่งที่ย้ายมาจากชาลเก้ นะครับเขาโชคไม่ดีเท่าไหร่ที่ปีก่อนเล่นกับสตุตการ์ดก็ ตกชั้น มาปีนี้เล่นกับชาลเก้ชาลเก้ก็เหมือนจะตกชั้นเหมือนกัน นะครับ แต่แม้ว่าจะเป็นแบบนั้นแต่ไม่มีใครครับที่จะสงสัยในฝีเท้าของนักเตะรายนี้นะเจนเขาบอกว่าโอซานคาบักเป็นนักเตะที่ดีอยู่แล้ว แล้วการที่โอซานคาบักย้ายมาที่นี่เนี่ยมันเป็นย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นก้าวครั้งสำคัญของเขา แล้วเขามาที่นี่เขาชนะเกมมากขึ้น ขณะที่นัทฟิลิปเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆตอนนี้เนี่ยเขาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยเต็มตัว ทั้งในลีกแล้วก็ในแชมเปี้ยนลีกนัทฟิลิปเนี่ยและไม่แน่ว่าถ้าเราลองลึกไปดูสถิตินะ ไม่แน่นะสถิติการโหม่งของนัทฟิลิปเนี่ยอาจจะดีที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเลยอันนี้ผมว่าคล็อปน่าจะพูดแบบขำๆนะแต่หมายถึงว่ามันเหมือนกับ เห็นด้วยตาเปล่ามันอารมณ์แบบโหม่งเก่งจังวะเคลียร์บอลโหม่งเก่งมากซึ่งเราทุกคนก็เห็นนะว่าลูกโด่งมายังไงเขาเคลียร์ทิ้งหมดนะครับ ซึ่งเจนเขาบอกว่ามันน่าเหลือเชื่อจริงๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเขาเล่นได้ดีมากๆดังนั้นสรุปก็คือเขาบอกว่าคู่นี้เล่นได้ลงตัวมาก คนหนึ่งเหมือนกลับมาเริ่มต้นใหม่คำว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะหมายถึงแนทฟิลิปที่แบบ จากที่เหมือนจะหมดอนาคตกับลิเวอร์พูลเนี่ยแต่กลับมาเริ่มต้นจนมีอนาคตกับลิเวอร์พูลได้ ในขณะที่อีกคนหนึ่งเพิ่งเริ่มออกสตาร์ทก็คือแบบเหมือนอายุยังน้อยโอซานคาบักเพิ่งอายุ20ยะเพิ่งเร็วๆนี้เพิ่ง21เนี่ยเหมือนกับเพิ่งได้ออกสตาร์ทอ่ะเจนคล็อปก็ชมทั้งคู่ไว้ประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงความสำคัญของจ่าเจมิลเนอร์ด้วยนะครับโดยบอกว่าผมพูดมาหลายทีแล้วคล็อปบอกนะผมพูดมาหลายทีแล้วว่ามิลเนอร์เนี่ยโคตรสำคัญกับทีมแบบเหลือเชื่อโคตรๆนะ เขาเนี่ยเวลาเขาลงเล่นเนี่ยเขาก็ทำผลงานในสนามได้ดีเขามีความเป็นผู้นำ และในฐานะคนคนหนึ่งเขาก็ยอดเยี่ยมมากๆเขาสำคัญต่อห้องแต่งตัวต่อทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มากๆแบบเขาเป็นผู้นำของทีมอ่ะหนึ่งคนเลยอ่ะนะครับตอนนี้เขาฟิตเต็มถังก่อนหน้านี้เขาเจ็บมา เรา happy ที่เขาฟิตเต็มถังแล้วเขาพร้อมช่วยกับเราไปจนจบซีซั่นเนี่ยเรา happy แล้วเราหวังว่าเขาจะฟิตแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆจนจบซีซั่นเลย โอเคก็นี่คือบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับอ่ะเกี่ยวกับเกมเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปจบไปแล้วมาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างเรื่องแรกผมจะพาไปดูเพื่อนๆไปดู BBC ครับ นักข่าวของ BBC ที่ชื่อว่าดาร์เรนเฟลตเชอร์โอ้โหนักข่าวคนนี้เนี่ยชื่ออย่างกับนักบอลอดีตนักบอลอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดเลยนะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่อดีตนักบอลคนนั้นนะเขาคือนักข่าว ที่ชื่อว่าดาร์เรนเฟลตเชอร์ เขากล่าวผ่าน BBC Live นะครับ เขากล่าวผ่าน BBC Live ว่า ถึงแผนงานของสโมสรลิเวอร์พูลที่เขาไปทราบมาในมุมของเขานะครับ เขาบอกว่าฟังให้ดีนะ ผมเนี่ย ไม่ได้ว่าไปนั่งได้ข้อมูลนี้มาจากบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลคือผมไม่ได้ไปนั่งอยู่ในห้องประชุมอ่ะผมไม่รู้หรอกนะ แต่ว่า แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ย มาจาก คนที่ใกล้ชิดกับสโมสร people close to the club อะนะผู้คนที่อยู่ใกล้กับสโมสรเนี่ยเขาแจ้งผมมาว่า ในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ถึงขั้นที่ว่า มีเงินมหาศาลในการทุ่มซื้อนักเตะ ไม่ได้มีเงินมหาศาลในการทุ่มซื้อนักเตะขนาดนั้นแต่ลิเวอร์พูลจะโฟกัสในเรื่องของการต่อเติมสนามแอนฟิลด์ฝั่งแอนฟิลด์โรดเพิ่มเติมด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีการแบ่งเงินกันคือส่วนหนึ่งเอาไว้ให้ใช้เสริมทัพอีกส่วนหนึ่งเอาไปต่อเติมสนามแอนฟิลด์ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาบอกดังนั้นเขาบอกว่า they might need to be a bit more creative ดังนั้นลิเวอร์พูลอาจจะต้อง ทำการเสริมทัพอย่างชาญฉลาด จะแบบมาเสริมมั่วๆตัวๆไม่ได้อาจจะต้องแบบทำให้ฉลาดในการเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ซึ่งตรงนี้มันต้องตีความครับคำว่า a bit more creative เนี่ย มันจะหมายความประมาณไหนมันจะหมายความว่า ใช้เงินอย่างชาญฉลาดด้วยไหมแล้วก็หมายความว่าอาจจะต้อง มีการขายนักเตะ คนที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมหรือไม่ได้ใช้งานออกไปไหมเพื่อรวบรวมเงินเพิ่มตรงนี้มันอาจจะเป็นเคสแบบนั้นมากกว่าตรงนี้ก็นำมาอัปเดตให้กันเห็นว่าผมเห็นว่ามันเป็นมาจากนักข่าวของ BBC มันก็น่าเอามาฟังอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเรานำมาสอดคล้องกับนักข่าวสายหงแดงที่พูดมาตรงกันเกินหมดเลยว่าเรามีงบให้ช็อปก้อนหนึ่งแต่คำว่าก้อนหนึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันจะประมาณไหนแต่ที่แน่ๆไอ้คำว่าก้อนหนึ่งมันยังไม่ได้รวมกับเงินที่ขายนักเตะแน่นอนดังนั้นมันต้องเอามารวมกันอีกทีครับ ซึ่งตรงนี้ก็รอติดตามกันต่อไปเนาะ ส่วนเรื่องราวของจอร์จินโญ่ วานดุมเนี่ยนะครับ นะหลังจากที่เมื่อวานลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่กลัวที่จะเสียวายนาดุมเพราะว่าเชื่อว่าสามารถหาตัวแทนได้แล้วก็ ลิเวอร์พูลจะไม่ปรับปรุงเงื่อนไขสัญญาใหม่ที่ยื่นไปให้กับไวนาดุมแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยมีบทสัมภาษณ์จากมาร์คลอเรนสันที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องสัญญาของไวนาดุมนะครับโดยมาร์คลอเรนสันตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยไปให้สัมภาษณ์ผ่าน Off the Ball นะครับเว็บไซต์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Off the Ball ขออภัยเป็น YouTube Channel ช่องหนึ่งนะครับ นะโดยมาร์คลอเรนสันเนี่ย เขากล่าวไว้แบบนี้ครับ เขาบอกว่า ในฐานะที่เขา แบบว่าเป็นอดีตนักฟุตบอลมาก่อนเนี่ย สายตาของเขาเนี่ยที่มองไปที่ไวนาดุมเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ย ไวนาดุมเหมือนคนที่กำลังจะ ย้ายแน่ๆย้ายชัวร์ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นะครับ เขาอาจจะนะ <laughs> ซึ่งแบบในมุมของมาร์คลอเรนสันเขาเชื่อว่า ตัวของไวนาดุมเนี่ยน่าจะไปบอกกับสโมสรแล้วล่ะว่าเดี๋ยวเจอกันนะในอนาคตข้างหน้าผมต้องไปแล้วล่ะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านะ มาร์คลอเรนสันบอกผมเชื่อว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะยื่นข้อเสนอที่ดีมากๆแล้ว really really good contract เลยในมุมของลอเรนสันเชื่อว่าคงยื่นข้อเสนอที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วให้กับตัวของไวนาดุมแต่ไวนาดุมไม่เอาไวนาดุมอาจจะต้องการค่าเหนื่อยที่เป็นมหาศาลมากกว่านั้นนะครับดังนั้นสโมสร จำเป็นอาจจะต้องหาคนมาเป็นตัวแทนในซัมเมอร์นี้นะครับก็ เป็นมุมมองหนึ่งจากทางมาร์คลอเรนสันที่ก็น่าฟังไว้เหมือนกันทีนี้มาดูเรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันบ้างนะครับโอ้โห ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเพิ่งยิงมาอายุ17ปีเองนะครับยิงใส่แมนซิตี้ด้วยนะครับ เด็กคนนี้นะเป็นเด็กอังกฤษครับที่ทางด้านดอร์ทมุนด์ซื้อไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาในค่าตัวประมาณ25ล้านปอนด์บวกกับเงินออปชั่นเพิ่มเติมก็น่าจะเกือบ30ล้านปอนด์แต่ไปแล้วทำผลงานได้แบบสุดยอดเอาอีกแล้วนะครับคือแบบดอร์ทมุนด์ซื้อนักเตะแล้วแบบปั้นเก่งจริงๆนะครับคือไอ้หนูนี่มัน17ปีแต่เก่งมากๆซึ่งล่าสุดเนี่ยด้วยความที่ฟอร์มดีนะครับก็ทำให้มีรายงานจากยูโรสปอร์ตนะครับโดยดีนโจนส์นักข่าวสายตลาดซื้อขายเขาบอกว่าเชลซีนะครับเป็นทีมเต็งที่จะ เป็นทีมเต็งเลยเป็นทีมที่สนใจจูดเบลลิงแฮมมากที่สุดเลย นะแต่ว่าฝั่งดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับเขา ต้องการที่จะเก็บนักเตะเอาไว้ก่อนเพราะเชื่อว่าถ้าปั้นต่ออีกนิดนึงจะทำให้นักเตะเนี่ยเพิ่มมีมูลค่าเพิ่มเป็นประมาณ100ล้านปอนด์อารมณ์แบบเดียวกับพวกจาดอนซานโชพวกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จะปั้นให้แบบเป็นมูลค่าเท่านั้นเลย ยังไม่อยากขายในซัมเมอร์นี้แต่เชลซีอ่ะติดตามอยู่แล้วเชลซีอาจจะยื่นข้อเสนอเข้ามาในซัมเมอร์นี้ก็ได้เพราะเชลซีสนใจจริงๆจังๆนะครับโดยเจ้าหนูคนนี้เล่นได้ทุกตำแหน่งในกองกลางเลย กลางตัวรุกกลางตัวรับกลางตัวคุมจังหวะเล่นได้หมดนะครับแล้วรูปร่างสูงใหญ่เกือบ190นะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือ ถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูล มันเกี่ยวตรงที่ดีนโจนเนี่ยเขาเขียนเชื่อมถึงลิเวอร์พูลนิดนึงว่าเนี่ยลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ก็เฝ้าติดตามดูฟอร์มของเจ้าหนูรายนี้แล้วก็ติดตามดูสถานการณ์เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกครับสโมสรดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาอาจจะพิจารณาปล่อยฮาแลนด์หรือซานโชในซัมเมอร์นี้ แต่เบลลิงแฮมเขายังไม่อยากปล่อยยังอยากปั้นต่อ นะครับ อ่ะทีนี้ก็ต้องกลับมาที่ว่า ผมคิดว่าไอ้ดาวรุ่งที่เก่งๆแบบนี้สโมสรลิเวอร์พูลมี scout ไปตามดูอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าพอไปอยู่ในมือของดอร์ทมุนด์เมื่อไหร่ทีไรเนี่ย ราคามันจะพุ่งพรวดตลอดแบบนักเตะมันจะเก่งขึ้นมาทันดลแล้วก็ ราคาก็จะพุ่งเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะซื้อนักเตะดอร์ทมุนด์ที่ผ่านมาผมยังไม่เห็นลิเวอร์พูลซื้อนักเตะดอร์ทมุนด์ได้เลยเพราะแต่ละคนมันแพงเว้ย พอไปอยู่ดอร์ทมุนด์ทีไรปั้นเก่งปุ๊บแพงปั๊บ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกมากๆนะครับดังนั้นก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันครับแต่โดยส่วนตัวผมยังมองว่า อาจจะสนจริงติดตามฟอร์มอยู่จริงแต่ค่าตัวขนาดนี้ ลิเวอร์พูลไม่น่าจะไปมีส่วนร่วมนะครับ ส่วนเรื่องราวของอิบราฮิมาโคนาเต้แม้ว่าเมื่อวานนี้นะครับตัวนักเตะจะออกมาว่าเฮ้ยผมยังไม่ได้รับโทรศัพท์จากทางฝั่งลิเวอร์พูลจากทางอะไรเลยนะ แต่ว่าทางโรมาโน่ก็ยังคงออกมาโพสต์ทวิตเตอร์ยืนยันครับโรมาโน่คือนักข่าวชื่อดังนะครับยืนยันว่า ลิเวอร์พูลยังคง ทำงานอยู่นะยังคงทำงานหนักในเบื้องหลังอยู่ในการที่จะพยายามหาข้อตกลงกับทาง อิบราฮิมาโคนาเต้ในเบื้องหลังนะเขาคือหนึ่งใน one of the top target เลยคือหนึ่งในเป้าหมายอันดับต้นๆของลิเวอร์พูลเลยครับนะ ทีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการ เดี๋ยวจะยื่นข้อเสนอ สัญญา5ปีให้กับทางโคนาเต้พิจารณานะครับซึ่งณตอนนี้ถ้าอัปเดตตอนนี้เลยก็คือยังไม่มีอะไรที่ สำเร็จหรือว่าลุล่วงหรือว่าตกลงกันได้ยังนะครับณตอนนี้ ส่วนฝั่งไลซิกเนี่ยต้องการขายโคนาเต้ เต็มจำนวนค่าฉีกสัญญาเท่านั้นก็คือ ค่าฉีกสัญญาระบุเท่าไหร่คุณก็ต้องจ่ายเท่านั้นไม่มีมาต่อรองราคาใดๆทั้งนั้นอันนี้คือสถานการณ์ที่โรมาโนอัปเดตได้แค่ประมาณนี้ นะครับดังนั้น ผมว่าโคนาเต้เราคุยไปแล้วจริงๆแต่ผมเชื่อว่าโคนาเต้ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ายังไม่ได้คุยเป็นการปิดบังสื่อนะครับ ทิ้งท้ายมาดูอนาคตของเซฟฟานเดนเบิร์กกันบ้างนะครับมาดูการที่เขาไปยืมตัวกับทางเปรสตันเมื่อมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการย้ายสวนทางกันนะครับคือ เราซื้อเบนเดวิสมา2ล้านจากเปรสตัน ส่วน เราก็ปล่อยเซฟฟานเดนเบิร์กให้กับเปรสตันยืมตัวใช้งานด้วยซึ่งไปตอนแรกเนี่ยก็สำรองอยู่ประมาณช่วงหนึ่งเหมือนกันแต่ช่วงหลังกลับมายึดตัวจริงได้อย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็เล่นหลายตำแหน่งมากๆเล่นทั้งเซนเตอร์ คู่เซนเตอร์เล่นทั้งเซนเตอร์3ตัวแล้วก็เล่นแบ็คขวาได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยรายงานนะครับจาก โอนิวนะครับ โคฮิผมอ่านชื่อหน้าไม่ออกจริงๆว่ะเนี่ย โคฮิมเฮอะไรสักอย่างเนี่ยอ่านไม่ออกเอาเป็นว่าเขาชื่อโอนิวนะครับเขาเป็นนักข่าวของ Athletic UK เป็นสายหงแดงอีกคนนึงเหมือนกันเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างพอใจผลงานของเซฟฟานเดนเบิร์กนะครับแล้วก็มองว่า เซฟฟานเดนเบิร์กเนี่ยอยากจะให้เดินตามรอยโจโกเมสในอนาคต ข้างหน้าถ้า คำว่าอนาคตข้างหน้าอาจจะไม่ได้หมายถึงซัมเมอร์หน้าอาจจะหมายถึงอนาคตอีกปี 2-3 ปีข้างหน้าก็ได้ ถ้าจะเดินตามรอยขึ้นสู่ชุดใหญ่ในอนาคตอยากให้เป็นเหมือนแบบโจโกเมสที่ว่าเริ่มต้น สามารถเล่น แบ็คซ้ายแบ็คขวาได้ด้วยไม่ใช่ว่าแค่เล่นเซนเตอร์ได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งเขาก็มีการไปหาบทสัมภาษณ์ของแฟรงกี้แม็กอวอยนะครับซึ่งเป็นกุนซือของเปรสตันคนปัจจุบันบอกว่า เจ้าหนูเซฟฟานเดนเบิร์กเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมมากๆตั้งแต่ย้ายมายืมตัวกับสโมสรเนี่ยเล่น <coughs> เซนเตอร์ก็ดีเล่นแบ็คขวาก็ได้ นะครับดังนั้นอันนี้เห็นถึงผลงานที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับ นะ ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือ ทิ้งท้ายนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ตามมาก็คือตอนนี้มีหลายสโมสรในแชมเปี้ยนชิพ สนใจที่จะยืมตัว เซฟฟานเดนเบิร์กต่อในซีซั่นหน้า นะเช่นสวอนซีซิตี้บาร์นสลีย์แล้วก็บอร์นมัธนะครับ แต่ที่แน่ๆเปรสตันก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่อาจจะเป็นทีมแรกเลยด้วยซ้ำที่จะ ติดต่อหาลิเวอร์พูลแล้วขอยืมตัวต่อในซีซั่นหน้านะครับดังนั้นดูจากทิศทางแล้วเซฟฟานเดนเบิร์กปีหน้าอาจจะถูกปล่อยยืมตัวเพื่อพัฒนาฝีเท้าต่อ แต่เป็นทิศทางที่ดีที่เราได้เห็นว่าไอ้เจ้าหนูนี่มันเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วก็เพิ่งอายุ19ปีนะครับยังพัฒนาต่อได้ ในอนาคตอาจจะก้าวขึ้นมาในสล็อตที่ว่าเล่นเซนเตอร์ได้เล่นแบ็คขวาได้อันนี้อาจจะเป็นประโยชน์มากๆก็ขอให้พัฒนาฝีเท้าต่อไปนะครับแล้วก็เมื่อไปดู จำนวนนาทีลงเล่นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เขาได้ลงเล่นเป็นตัวจริงไป10เกมแล้ว แล้วก็ ลงเล่นเต็ม90นาทีเนี่ยไป9เกมมีเกมเดียวที่ลงเล่น76นาทีนอกนั้นลงเล่นครบ90นาที คือกลายเป็นตัวหลักของ เปรสตันไปแล้วนะครับตอนนี้ โอเคประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกรอบหนึ่งนะครับรถยนต์ All New Suzuki Swift นะครับ Power Your Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจ Power Up ให้ออกไปสนุกกับชีวิตนะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet ประหยัดน้ำมันคงทนแข็งแกร่งนะครับ สนใจก็ไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยรวมไปถึงยาถ่าย123เป็นยาถ่ายระบายท้องนะครับรวมไปถึงยาธาตุตาจอมทองนะครับกรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพแล้วก็ฝากนี่ไว้ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ผมทำ stream เกม FIFA Online 4 นะครับในหัวข้อ เจาะโปรแกรมศึกชิง top 4หงส์แดงได้ลุ้น โควต้า UCL หรือไม่แล้วก็รวมไปถึงการเปิดกิจกรรม FIFA Online 4 กิจกรรมสงกรานต์ผมเปิดไปจัดเต็มฝากไปติดตามด้วยแล้วกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมให้ด้วยขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ